Palmer Palmer งัดมาที่ Torres ซัดโอ้โห แม่ยิงลูกกลางอากาศครับ สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่อง Arai Channel คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีเลยนะฮะผมรอเล่นตัวตึงเพื่อเปิดคลิปนี้เลยนะฮะก็เป็น main หลักของช่องเลยนะได้เข้าเป็นนักเตะใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะฮะเฟอร์นาโด Torres นะครับร่างนี้ Torres ก็น่าเสียดายนะครับไม่มีพลังแฝงเลี้ยงเร็วนะฮะ แต่ในเรื่องของค่าพลังเนี่ยให้มาดีอยู่แล้วนะครับความเร็วดีนะครับการยิงการเลี้ยงบอลสภาพร่างกายก็พอได้เลยนะครับเกือบแย่อยู่เหมือนกัน speed ต้นดีนะครับ speed ปลายพอใช้ได้นะการยิงการจบสกอร์ค่อนข้างดีเลยเส้นโค้งก็ถือว่าให้มาดีนะครับการส่งบอลก็พอใช้ได้นะแต่ในเรื่องของการเลี้ยงบอลเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับปฏิกิริยาก็ดีด้วย การกระโดดค่อนข้างดีเลยฮะ work rate สูงกลางนะครับมีพลังแฝงยิงปั่นโค้งเหนือชั้นโหม่งลูกทรงพลังแล้วก็ยิงใส่ก้อยด้วยนะฮะ ร่างนี้ก็น่าเสียดายนะครับไม่มีเลี้ยงเร็วยังไงก็ต้องไปรอดูในเกมนะครับว่าไม่มีพลังแฝงเลี้ยงเร็วเนี่ยจะมีผลไหมกับ Torres นะครับ แล้วก็กลางรุกตัวตึงนะครับ Hamsik ตัวนี้แลกและลองเล่นเม็ดแดงไปแล้วนะครับเป็นตัวที่เก่งแล้วก็โหดเอาเรื่องเลยนะครับเป็นตัวที่มีค่าพลังสมดุลแล้วก็รูปร่างโอเคเลยนะฮะ ความเร็วการส่งบอลการจบสกอร์ ถือว่าดีนะครับสภาพร่างกายก็ให้มาใช้ได้เลยนะฮะ speed ต้น speed ปลายก็ถือว่าพอใช้ได้เลยนะฮะถือว่าพอมีความเร็วอ่ะการยิงการจบสกอร์เส้นโค้งดีนะครับเรื่องการเลี้ยงบอลครองบอลก็ดีอยู่แล้วการตั้งรับดีสภาพร่างกายดีนะฮะ work rate สูงกลางนะครับตัวนี้มีพลังแฝงส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็มี playmaker ด้วยนะครับ เอาไว้เชื่อมเกมช่วยเกมรุกเกมรับต่อบอลนะครับ แล้วก็ Nico วิลเลียมนะครับ สุ่มแต้ม สามหมื่น ได้มานะฮะลอง train เม็ดม่วงเลยนะครับเพราะว่าอนาคตเนี่ยอาจจะได้ยืนปีกซ้ายนะครับในเรื่องของความเร็วเขาให้มาดีอยู่แล้วนะครับความเร็วเลี้ยงบอลแต่ก็ติดในเรื่องของสภาพร่างกายนิดหน่อย เวลาวิ่งเลี้ยงบอลโดนเบียดก็มีสะเทือนหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเรื่องความแข็งน่าจะสู้ลาเฟลเลอาผมไม่ได้เลยนะฮะ ตัวนี้ work rate สูงกลางพลังแฝงยิงปั่นโค้งเหนือชั้นแล้วก็ยิงไซก้อยด้วยนะครับถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้นะครับเพราะว่าเท้า ห้าห้า เลยนะรูปร่างก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวตึงครับโค Palmer ร่างนี้ก็แจกฟรีมานะครับ แล้วทำไมโค Palmer มันหน้าเหมือนแก่ๆนะฮะ ค่าพลังของ Palmer เนี่ยเน้นในเรื่องของการส่งบอลเลี้ยงบอลครองบอลนะครับแต่ถ้าครองบอลนานๆไม่ไหวนะฮะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่วิ่งช้านะครับน่าจะดีในเรื่องของการส่งบอลเลี้ยงบอลนะครับสภาพร่างกายก็เกือบแย่อยู่เหมือนกันนะโค Palmer ผมว่ายืนตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม น่าจะเหมาะที่สุดนะครับถ้ายืนปีกหรือว่ายืนริมเส้นมันต้องเร็วกว่านี้ฮะการยิงการจบสกอร์ดีเส้นโค้งดีนะครับ การจ่ายบอลเนี่ยดีแน่นอนพอที่จะเบียดบอลได้อยู่เหมือนกันนะครับ work rate สูงกลางพลังแฝงยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็มี playmaker ด้วยนะครับก็ยืนตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม มี playmaker ก็ ช่วยทำเกมช่วยเติมเกมได้ดีนะฮะ ผมลองจับมายืนริมเส้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่านะถ้าวิ่งเลาะยาวๆไม่น่าจะไหวนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูการจบสกอร์ของทั้งสี่ตัวนี้นะฮะว่าการจบสกอร์จะเป็นยังไงโอเคฮะถ้าพร้อมแล้ว ไปครับ
Du coup, ça retombe
ไม่ไหวอะโดนมาเปิดมานี่โดนเลย วิลเลียมให้เดยอง
Ce qui m'étonne, c'est la passivité.
Hamsik ไหลต่อมาที่ Torres ตอกแล้ว ยิงไปเรียบร้อยฮะ Torres
Le match est complètement
แหมพลิกกลับมาตีเสมอได้นะครับ
égalisation, quelques secondes à peine après avoir encaissé un but.
แพทนี้ปรับมาใหม่ถือว่าเล่นยากขึ้นมาหน่อยนะครับ
Avant de finir très proprement devant le but. On a pu voir des grandes qualités des finisseurs, mais aussi de la lucidité
นักเตะมีความเหนื่อยเหมือนคนจริงๆนะฮะตอกส้นก็แย่เลยนะครับ มาแล้วที่วิลเลียมไหลไปที่ Hamsik ครับ Hamsik เอาไง Torres วิ่งไปแล้วไหลมายังสวยครับโอ้โห Hamsik ไหลหลุดเลยทะลุช่องแบบนี้ Torres วิ่งคนเดียวเลยนะฮะ จบสกอร์ด้วยเท้าขวาไปครับ Hamsik แอสซิสต์อย่างสวยเลยนะครับ จ่ายบอลดีจบสกอร์ก็ดีด้วยฮะ
Il y a beaucoup de qualité dans ce but. Le démarrage qui laisse tout le monde à la garde. Et puis ensuite, c'est la lucidité avec
ยิงไม่มีติดไซด์ก้อยให้เลย
son action. C'est
cinq minutes encore à jouer dans ce match.
Hamsik ไปแล้ว แหมติดยังได้อยู่ฮะมาคิโจไหลคืนกลับมาที่ Hamsik โยกหลอกม้วนกลับมาแล้วปั่น ความคล่องตัวสูงเลยนะฮะ
Et vu le temps qui reste à jouer, ce but les rapproche de la victoire.
โยกหลอกฝั่งตรงข้ามนะครับ ม้วนวิ่งมาปั่นเลย โอ้โหสวยจัด กูตัวเซฟไม่ไหวนะฮะดอกนี้
Super progression dans la moitié adverse.
Palmer Palmer ขอลองหน่อย โยกหลอกดึงย้อนกลับมาฮะ ได้แล้วปั่น โอ้โหเส้นโค้งมีไม่พอนะครับเพราะว่ายิงเบาด้วย
Di Marco.
แล้วที่ดิมาโควิลเลียมแหมโอ้โหจาน
Et du coup, un coup franc très dangereux à venir.
หา Torres กันครับนี่ Torres ออกมาออกมา
Fernando Torres.
ดึงหลอกปั่น โอ้โหสวยงาม โอ้โหสามเหลี่ยมลูกนี้
Et il faut y croire.
แม่ขอยิงบ้างดิ ดูท่าจะถูกใจครับจังหวะนี้
La pression n'a rien
แต่หลังเขาแน่นเหลือเกินนะครับ Torres ตอกไม่ผ่านเลยนะฮะ
Sérénité, c'est un but historique.
กาฟูให้ Palmer
Bien joué de la part de la défense, le danger est écarté.
โยกหลอกแล้วร้องปั่น
Et c'est dans les bras du
แหมปีเตอร์เช็คเซฟได้ฮะ
Ici, et le public qui donne
มาคิซิโอ
un peu plus de voix.
ให้วิลเลียม วิลเลียมไปไงครับ
Avec le peu de temps qu'il
เอาอย่าปล่อยให้วิลเลียมคลองนาน ไม่ชาร์จแบบนี้วิ่งมาแล้วปั่นเลยฮะ จบสกอร์ได้ครับวิลเลียม
Derniers instants, voilà pourquoi on aime le foot. Pour un scénario comme
ฝั่งตรงข้ามไม่วิ่งมาชาร์จวิลเลียมนะครับถ้าชาร์จเนี่ยยังไงก็เรียบร้อยนะฮะเพราะว่าบางด้วย
Le temps compte entre les minutes. Le talent a choisi son destin.
Son but en fin des matchs déploie nos émotions.
โอ้ไปแล้วฮะ
Les supporters.
วิลเลียม ไหลมาที่ Hamsik Hamsik โยกหลอกไหลต่อมาที่ Torres แล้วสับโอ้โหกูตัวเซฟ เหนียวจริง จะงัดหรือจะจ่ายไหลมาที่วิลเลียม กระชากมาแล้วครับพาบอลเลาะมาแล้วง้าง โอ้โห แม่ได้เรื่องจริงครับ
Mais quelle frappasse à cette distance en plus.
กะจะเปิดให้ Torres โขกนะครับมีโอกาสน้อยนะ
Il faut de la conviction pour tenter une telle frappe
วิลเลียมจบสกอร์ไปได้ครับ
Beaucoup de conviction.
มาคิซิโอเลี้ยงบอลเลี้ยงพาบอลขึ้นมาฮะ
En soutien.
พาเลาะ ย้อนกลับมาที่ Hamsik โยกหลอกยิง แหมความพิ้วเขาได้เรื่องเลยนะครับแล้วเข้าใจหาช่องด้วยนะฮะเมื่อกี้ว่างเลยนะครับโล่งๆเลย
Grosse pression, mais la balle a
มาคิซิโอจ่ายแอสซิสต์มา
Et elle a fini au fond des filets.
Hamsik ใช้ความคล่องตัวโยกเข้ามาปั่นนะครับ Hamsik
Palmer.
Palmer ขอบ้างกระชากแล้วปั่น โอ้โหได้ครับ
Du break, le voilà, ce but si important.
Si on regarde à nouveau ce but, la course est bien tranchante. Elle crée des différences dès le départ. La finition est aussi très bien exécutée. Pour moi,
ดีที่ยังหาช่องดี
présence défensive suffisante.
เอา เอากดนี้ก็ไป ย้อนมาที่เดยองโอ้โห ตามบอลไม่ทันฮะเมื่อกี้เจโอยังได้เดยองไหลต่อมาที่ Hamsik ซัดเลยโอ้โห วิ่งเลาะหาช่องมาพอดีนะครับ
Inscrit dans cette rencontre. Et les voilà donc qui mènent maintenant.
Regardez, la difficulté, ce n'est pas la
จ่ายมาได้ทันเวลาพอดีนะครับไม่ล้ำหน้านะฮะดอกนี้
C'est le timing. Être là, ni trop tôt.
แหมตัวตึงจบสกอร์ เดยองจ่ายมาที่ Hamsik ไหลมาแล้วที่ Torres ครับโอ้โหไหลสวย Torres โดนปิดฮะเอาโล่งเลยงัดมาที่ Hamsik จับและซัดเลย โอ้โหโล่งๆครับ
Qui leur permet d'être à nouveau en tête. Il va falloir maintenant conserver cette avance.
เป็นอีกหนึ่งจังหวะนะครับที่ Hamsik หาช่องว่างได้นะครับ
Sur son dos,
ฝั่งตรงข้ามพากันมาปิด Torres เลยนะฮะ สี่ห้าตัว งัดมาให้ Hamsik จบเลยครับจังหวะนี้ มาแล้วครับ Hamsik ไหลมาที่ Torres ฮะ Torres ไปไง ไหลต่อมาที่ Hamsik Palmer เปล่า Palmer แหมไม่ได้ครับเอาไหลมาที่ Palmer วิ่งมาหาช่องพอดีนะครับ
La délivrance dans cette fin de Un but important à un moment clé.
เข้าใจรอ บอลซะด้วยนะจังหวะนี้
Ils prennent l'avantage. un zéro.
Ça donne une autre dimension, une autre saveur pour la suite.
จ่ายติดจ่าย ติด เห็น Palmer มาแต่ไกลเลยฮะ
Ils ont tactique raffinée
จับ บอลแล้วซัดเลยนะครับ
minute.
เกือบไม่ได้นะฮะจังหวะนี้ ได้ฟาวล์ฮะ ไหลยาวถึง Torres โอ้โหไม่ถึง
Attention, la passe est interceptée.
เอาเดยองได้ไหลต่อมาโอ้โหยังสวย Torres ยกหลอก
Mais bien fait, attention à l'occasion.
ได้แล้วสับ โอ้โห
Incroyable égalisation dans les
หลุดเลยครับ แหมถ้าปล่อยให้จังหวะแรกนี่สวยไปแล้ว
Ils y ont toujours cru et ils y sont partis.
เดอริกตัดบอลได้แล้วเดยองตัดบอลได้อีกทีนะครับ
Pas de doute, il sait parfaitement où doit aller la balle depuis le début.
จ่ายทะลุช่องมาได้สวยนะฮะ Torres สับหลอกแล้วจบสกอร์ได้เลยฮะ มาคิซิโอ
Et nous voilà maintenant dans la dernière demi-heure de jeu.
ดึงรอครับ จ่ายมาที่ Torres ไหลต่อมาที่มาคิซิโอ
Marchisio.
Palmer Palmer งัดมาที่ Torres ซัด
C'est là.
โอ้โห
Magnifique.
แม่ยิงลูกกลางอากาศครับ
De volée.
โดนลูกบอลเล่ของ Torres ไปนะฮะ ตึงจริงๆครับตัวนี้
Et voilà encore une fois tout le but dans le centre
งัดสวยลงมาที่เท้าพอดีเลยนะครับ
partenaire. Tout le monde regarde le ballon et on oublie l'attaquant. Et ça se termine dans la
สี่ตัวนี้จบสกอร์ได้เรื่องเลยนะครับถือว่าเป็นตัวที่ยิงดีเลยนะฮะ โดยเฉพาะเฟอร์นันโด Torres นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เก่งเลยนะฮะ พลังแฝงเลี้ยงเร็วถือว่ามีผลนิดหน่อยนะครับในเรื่องของการเลี้ยงบอลยาวๆนะครับถ้าได้หลุดแล้วก็ยาวๆเลยแต่ถ้าโดนประกบสองตัวก็แย่หน่อยนะครับ เวลาโดนเบียดก็มีสะเทือนบ้างนะฮะเพราะว่าสภาพร่างกายให้มาน้อยอยู่เหมือนกันแต่ผมยังไม่มีจังหวะได้เปิดโขกเลยนะฮะลูกมงทรงพลังเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะครับแต่มีโอกาสได้กระโดดโขกหลายรอบอยู่เหมือนกันเกมรุกเนี่ยขยันขึ้นไปหาช่องเหมือนกันนะครับแต่เกมรับบางจังหวะก็ลงต่ำนะครับแต่บางจังหวะรู้สึกว่าจะอยู่ครึ่งสนามแล้วก็เกือบหน้าโกของฝั่งตรงข้ามเลยนะฮะแต่จะมีจังหวะแอบช่วยเกมรับอยู่เหมือนกันนะครับรอบอลนิดหน่อยแต่ถ้าพาบอลขึ้นไปเกินครึ่งสนาม Torres ก็จะไปหาช่องเพื่อจบสกอร์นะครับหาช่องดีจบสกอร์คมเลยนะครับ แล้วก็ Hamsik ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ครบๆเลยนะฮะวิ่งเร็วจบสกอร์ดีจ่ายบอลดีแย่งบอลได้ด้วยสภาพร่างกายก็ดีด้วยนะครับพลิกตัวพลิกบอลเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เก่งเลยนะฮะความคล่องตัวสูงเลยนะครับบางจังหวะก็ลงมาช่วยเกมรับอยู่เหมือนกันนะฮะเรื่องการเคาะบอลจ่ายบอลทำชิ่งทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ Hamsik Nico วิลเลียมตัวนี้มีความเร็วที่ดีเลยแต่เวลาเลี้ยงบอลยาวๆโดนเบียดเนี่ยแทบจะล้มเลยนะครับเป็นตัวที่มีความเร็วดีนะครับหาช่องดีด้วย การจบสกอร์ใช้ได้เลยนะครับเล่นเข้ามือง่ายด้วยนะครับ แล้วก็โค Palmer นะฮะตัวนี้เลี้ยงบอลวิ่งริมเส้นไม่ไหวเลยนะครับถ้าเน้นครองบอลยาวๆไม่ไหวนะฮะได้บอลแล้วต้องแตะทำชิ่งจ่ายให้เพื่อนนะครับแต่เป็นตัวที่จ่ายบอลดีหาช่องดีนะครับจบสกอร์ก็ถือว่ายิงดีเลยนะครับแต่ถ้าเป็นร่าง ซี เอ เอ็ม วิ่งช้าด้วยและไม่มีเพิ่มความเร็วด้วยก็ถือว่าเล่นยากเลยถ้าเอาไปเล่นริมเส้นหรือว่าปีกขวานะครับโดยรวมก็ถือว่ามีความเก่งแต่ก็บาง Torres ก็มีความบางอยู่เหมือนกันนะครับโดนเบียดก็เซ โดยรวม สี่ ตัวนี้การจบสกอร์หาช่องใช้ได้เลยนะครับ แต่ก็คนละสไตล์กันนะครับ โอเคฮะสำหรับคลิปเล่น Torres มีเพียงเท่านี้นะครับ รับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับ